这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影，掩不住紧锁的眉，芳香的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。赏满天落花，如你笑颜相随。
ตอนนี้ทหารปายหลันเรืองอำนาจข้าเห็นว่าแม่นางปายดูมั่นใจเช่นนี้คงวางแผนไว้ดีแล้ว แม่นางปายโปรดชี้แนะด้วยเถอะ
รายงาน ท่านแม่ทัพมีแขกมาหา
ฮะ
แม่ทัพรั่วหานสบายดีเหรอ
เจิ้นเป่ยอ๋อง
<laughs> ครั้งนี้ฮูหยินเป็นคนพาเข้ามา ตอนนี้เป่ยเจียทำตามคำสั่งของฮูหยินทุกอย่าง
ฮะ
นี่เวลาไหนนะ เลิกล้อเล่นแล้วมาวางแผนกันเถอะ
เออ ท่านอ๋องช่างสำราญใจเมื่อมีชายาเคียงข้างแบบนี้ข้าแปลกจริง พูดท่านมาได้ยังไงกันเนี่ย
เรามาจากเมืองเยียนหลินลัดล้อเข้ามาทางชายแดน
งั้นระหว่างทางเจอทหารปายหลันหรือไม่
ปายหลานยึดแคว้นจิ้นและยกทัพกลับ คาดว่าก็ถึงเวลาที่เหอเสียจะกำจัดพวกคุณนางเก่าแก่ อีกอย่างพวกเราแต่งตัวเป็นพ่อค้าระหว่างทางจะไม่พบอุปสรรคใดๆ
อ๋อ เอ๊ะว่าแต่พวกท่านตามหาค่ายของเราเจอได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เพื่อหลีกเลี่ยงทัพปายหลันเราต้องหลบซ่อนให้มิดชิด เราเลือกตั้งค่ายให้ลี้ลับห่างไกล จะว่าไป พวกท่านก็ไม่น่าหาเจอนะ
คำถามเนี่ยต้องถามหูหยินของข้า ตลอดทางที่เราเดินผ่านแถวเทือกเขาผู้หญิงข้าราวกับเป็นชินแสไม่ปานดูทิศทางลมทิศทางน้ำดูแนวเขาแล้วก็หันหน้าชี้นิ้วไปบอกว่าเป็นทางนี้จากนั้นข้าก็เดินตามผู้หญิงมาไม่คิดว่ามาถึงที่นี่แล้วก็เจอท่านจริงๆด้วย
ฮะ
ท่านแม่ทัพอย่าไปฟังเขาเพ้อเจ้อเลย นั่นเป็นเพราะว่าพิงถิงรู้จักท่านแม่ทัพดี จากยุทธวิธีที่ท่านใช้ทำศึกมันจะใช้วิธีป้องกันโดยการพรางตัว หากข้าเป็นท่านแม่ทัพ ต้องเลือกตั้งทัพที่นี่แน่นอนเพื่อรอกองหนุน ข้าคำนวณจากทิศทางลมแหล่งน้ำและแนวเขาจึงได้รู้ว่าท่านอยู่ที่นี่
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพมีขบวนรถม้าของพ่อค้ามาส่งเสบียงอาหารและอาวุธมีสุราด้วย
ว่าไงนะ ขอบคุณเจิ้นเป่ยอ๋อง ขอบคุณแม่นางปาย
เอา โอ้ย
โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยนะ
แหมนานๆได้ยิน
มีสุราที่เขาแปลว่าเรากินแล้วเมากระชุ่มกระชวยสุราเขาแปลว่าเรากินแล้วเมากระชุ่มกระชวย
เอาเรามา ให้มีกำลังกันหน่อยพวกเรา
โอ้ย โอ้ยพอแก้วปิ้งไก่เอ้ย
นี่มาดื่ม มาน้ำใจเจิ้นเป่ยอ๋องข้าน้อยเลื่อมใสจริงๆอ่ะครั้งนี้ท่านช่วยกองทัพเราไว้อะดื่ม
อืม ได้ดื่ม อืมอืมอืม
ขอบคุณเจิ้นเป่ยอ๋อง
ท่านอ๋อง
อืม
วันนี้ท่านช่วยทัพเหลียงของข้าเอาไว้ข้าขอคารวะท่าน
ไม่ทับรั่วหารแค่น้ำใจเล็กน้อยมาดื่ม
เชิญดื่ม
อืม <laughs>
ชน
ชนชนชน
คิดอะไรอยู่เหรอ
ข้าคิดว่า ทหารเหลียงเหล่านี้ สิ้นแผ่นดินไร้ถิ่นฐาน ไม่มีที่ไป กลับยังรักษาธงผืนสุดท้ายของกองทัพเหลียงไว้ข้ามน้ำข้ามเขากรำศึกแรมปี ทุบหม้อข้าวจมเรือยังต้องสู้สุดกำลัง
พวกเรามอบเสบียงอาหารอาวุธและเงินให้ คงพอช่วยเหลือพวกเขาเกณฑ์ทหารมาใหม่เรียกขวัญกำลังใจ พวกปายหลันแม้จะได้อำนาจมาจากการกวาดล้างใต้ล่า แต่ไม่แกร่งพอที่จะปกครองใต้ล่า บวกกับกองทัพเหอเสียโหดเหี้ยม ผู้กล้าที่คนไม่เลื่อมใสมากมายดังปลาในแม่น้ำจะร่วงลงมาเมื่อไหร่ แค่รอเวลาเท่านั้น
เป่ยเจีย เมืองหลวงแคว้นจิ้นถูกทำลายฝ่าบาทไม่รู้อยู่ที่ไหน ท่านยังอดกลั้นไม่เอ่ยเรื่องนี้กับเขาแต่ข้ารู้ดีว่าท่านเจ็บปวดอยู่ทุกเวลา ตอนนี้ท่านยังมาช่วยทัพเหลียงแต่ท่านต้องกังวลเรื่องฝ่าบาทมากเป็นแน่ คงอยากไปช่วยฝ่าบาทให้พ้นภัยโดยเร็ว
ชูโม่หรานอยู่ที่แคว้นจิ้นเขาเป็นลูกน้องข้ามาหลายปี เขาจะเฝ้าดูแลข้างกายฝ่าบาทตลอดเวลาคอยประคองคอยช่วยเหลือ ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวคราวของฝ่าบาท นับว่าเป็นข่าวดีต่อพวกเรา ตราบใดที่สายเลือดราชวงศ์ยังอยู่มิได้ดับสูญจิตใจชาวจิ้นจะไม่สั่นคลอน แต่แคว้นเหลียงขาดแม่ทัพเจ๋อหยิน ท่านอ๋องก็สิ้นพระชนเทียบกับแคว้นจิ้นพวกเขาทั้งเสียทั้งผู้นำและขาดศูนย์รวมจิตใจ หากศรัทธาพวกชาวเหลียงถูกปายหลันทำลายสิ้น เมื่อปายหลันเรืองอำนาจแคว้นจิ้นมิอาจพึ่งกำลังอีกด้านเพื่อต้านทานได้อีก
แม้หลักการเป็นเช่นนั้น แต่ตัวท่านเองคงลำบากใจอยู่ไม่น้อย
ตอนนี้เหอเสียกลับปายหลันไปแล้ว คงพุ่งเป้าจัดการขั้วอำนาจเก่าของปายหลันอำนาจทหารอยู่ในกำมือเขา เมื่อปรับราชสำนักแล้วเขาจะยกทัพออกมาอีกแน่ ระยะเวลาคงอีกไม่นาน และพวกเรา ต้องใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสั้นๆนี้ สร้างเครือข่ายและกองกำลังลับๆขึ้นมา รอโอกาสโจมตีเอาชัยชนะ ดังนั้น เจ้าห้ามพูดว่าจะไปจากข้าอีก ตอนนี้ข้างกายข้าต้องมีเจ้าทุกเวลา จึงจะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง ไปช่วยฝ่าบาทได้โดยเร็ว
ข้าสัญญา ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
ให้ฝ่าบาทเถอะพะยะค่ะ
ฝ่าบาท ไม่ได้เสวยอะไรมานานแล้ว เสวยสักหน่อยเถอะเพคะ ดื่มน้ำหน่อยก็ยังดี
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
อะไรอะ
เร็วเข้า ฝ่าบาทฝ่าบาทเราซ่อนตัวก่อนเร็ว
อย่านะอย่านะอย่านะ
อะไรอ่ะ
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ใจหมดเลย
โอ้ท่าน
แม่ทัพ
แม่ทัพเองเหรอเองเหรอ
แม่ทัพ
โอ้ยมาก็ตกใจ
แม่ทัพ
แม่ทัพ
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ชูโม่หราน เป็นเจ้าจริงๆ
ฝ่าบาท เมื่อเรามาช่วยล่าช้า ทำให้ฝ่าบาทและของเขาทรงลำบาก
อ๋อรีบลุกกันเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้าจงรักภักดี
โปรดวางพระทัย ทหารฝ่ายหลังยังไม่พบร่องรอยของพวกเรา แต่เพื่อความปลอดภัย ต้องรีบเดินทางก่อนรุ่งสาง
เรื่องการศึก เจ้ารู้ดีกว่าข้า ทำตามที่เจ้าว่า ถ้ามีเขาอยู่ด้วยก็คงจะดีกับเรา
ฝ่าบาท กระหม่อมได้ยินว่า มีข่าวลือไปทั่ว เรื่องการปรากฏตัวของเจิ้นเป่ยอ๋อง
เจ้าพูดจริงเหรอ เขากลับมาแล้ว แคว้นจิ้นของข้าจะไม่สูญเสียเอกราชแล้ว ชูไปเจีย เจ้าอยู่ที่ไหน ข้าจะรอเจ้ากลับมา
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ราชบุตรเขยกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วดีใจมากผู้กล้าแห่งปลายหลาน
กลับมาแล้ว ราชบุตรเขยกลับมาแล้ว
หลานนั่นเอง
มาแล้ว
แห่งปลายหลานผู้กล้าแห่งปลายหลาน
เขยหล่อ
ราชบุตรเขยกลับมาแล้ว
กลับมาอย่างหน้าขาว
ปลายหลาน
ลอยเลย
แห่งปลายหลานราชบุตรแห่งปลายหลาน
วีรบุรุษแห่ง
ราชบุตรเขยองค์หญิงแจ้งว่าไม่ได้เจอราชบุตรเขยนานแล้วเชิญท่านไปคุยที่ตำหนักด่วน
ได้ข้าจะไปพบองค์หญิงเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
นายน้อย
ราชบุตรเขย กฎบัญญัติของปายหลัน เมื่อแม่ทัพใหญ่นำชัยกลับมา เจ้าแคว้นต้องเลี้ยงฉลองต้อนรับที่ประตูเมืององค์หญิงนอกจากไม่มาต้อนรับแล้ว ยังไม่ยอมให้ท่านพักผ่อนด้วย กลับเรียกตัวท่านเข้าพบเป็นการด่วนแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน
เว่ยเจ้าสิงห์ นำกำลังพลทั้งหมดกลับค่ายไปพักผ่อนก่อน
ราชบุตรเขย ท่านเข้าไปเพียงลำพังไม่มีทหารติดตามไปเนี่ย เกรงว่าอาจไม่เป็นการดีนะ
ทำตามที่ข้าสั่งเถอะ เจ้า
นายน้อย
เจ้า เจ้า
มาแล้วโอ้โหนี่ราชบุตรเขย
ราชบุตรเขย ทางนี้ราชบุตรเขยทางนี้ ราชบุตรเขย ทางนี้ราชบุตรเขย
ราชบุตรเขย
องค์หญิง ข้ามาแล้ว
ราชบุตรเขย ข้ารับรองว่า เรื่องในวันนี้ จะไม่ถูกแพร่งพรายไป แต่ข้าขอให้ท่านสัญญาเรื่องหนึ่ง ท่านสาบานได้หรือไม่ ว่าชีวิตนี้ จะไม่ครองบัลลังก์ปายหลัน
ไปเจ้าสิ
สถานการณ์ล่อแหลมรีบไปช่วยที่วังหลวง
ท่านกับข้ากลายเป็น เช่นนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ระหว่างเรากลายเป็นเช่นนี้ไปได้ยังไง ตัวท่านเองน่าจะรู้ดีกว่าข้านะ
ครั้งแรกที่ข้าเข้ามาปายหลัน ลำบากทุกย่างก้าว เดิมทีคิดเพียงแค่มีชีวิตรอด ไม่คิดว่าข้าจะได้เจอท่าน ค่อยๆได้ไต่เต้าขึ้นมาทีละก้าวจนถึงวันนี้ ก็เพื่อล้างแค้นให้กับจวนจิ้งอันหวัง องค์หญิง นาทีที่ข้าตัดสินใจล้างแค้น ข้าไม่มีทางใดให้ถอยกลับ
ราชบุตรเขย ถือว่าข้าขอร้อง เรายังมีทางเลือกอื่น ท่านรู้สึกไหมว่าเขาอยู่ในนี้ เขาคือเลือดเนื้อของเรา เขาเป็นลูกของข้า และเป็นลูกของท่านด้วย ดูสิ เขาคงรับรู้ได้ว่า ผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้คือบิดาของเขา เขาดิ้นแล้ว ท่านรู้สึกไหม ราชบุตรเขย ท่านไม่รักเขาเหรอ
ข้ารัก แต่เขามาไม่ถูกเวลา
ตอนที่ท่านมายังปายหลัน เราตกลงกันไว้ว่า จะเป็นสามีภรรยากันชั่วชีวิต รวมใจเป็นหนึ่งเดียว แต่มาถึงวันนี้ ทำไมเราไม่ยอมถอยคนละก้าวล่ะ
ถอยคนละก้าวล่ะ ถอยยังไงล่ะ องค์หญิง ข้ากับท่านต่างอยู่บนผาสูงชันข้ายืนหันหลังให้กับหน้าผาอยู่แต่ว่าท่านอยู่ต่อหน้าข้า ท่านถอยหลังได้ แต่ถ้าข้าถอยแล้วก็สิ่งที่รอข้าอยู่ก็คือเหวลึก ที่มันอยู่ข้างหลังข้า
ไม่ใช่ เราไม่ได้อยู่บนหน้าผานะ
ถ้าข้าถอย แม้องค์หญิงจะละเว้นข้า แต่ว่า ผู้ขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักล่ะ พวกเขาได้แต่เห็นข้าเป็นคนต่างแคว้นใจไม่ปรองดองจะให้ข้าถอยตัวถอยหลังได้ยังไงกันวางดาบตอนนี้ต้องถูกพวกเขา ฆ่าตายเป็นผุยผง องค์หญิง ไม่ใช่ข้าไม่อยากถอย แต่ก้าวนี้ ข้าจะถอยไม่ได้
ทำไมเราจะถอยไม่ได้ล่ะ พวกเราไม่ใช่ตัวคนเดียว พวกเรายังมีลูกของเรา ให้ลูกของเราเป็นอ๋องเถอะ ได้ไหม ให้ลูกของเราขึ้นเป็นอ๋องได้โปรดเถอะ
หากไม่มีวันนี้ข้าก็ยินดีให้ลูกของเราได้ขึ้นเป็นอ๋องปกครองปายหลัน แต่ถ้าข้าตายไปปณิธานของทหารมากมายเบื้องหลังข้าท่านมิอาจเปลี่ยนแปลงปณิธานของราษฎรท่านก็เปลี่ยนไม่ได้ องค์หญิง เขาเป็นลูกข้า ข้ารักเขา แต่จะรอให้เขาเป็นอ๋องนั้น ข้าทำไม่ได้